ข้อสิบเก้า คำในข้อใดอ่านไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ภูมิภาค อ่านว่าภูมิภาค ข้อสอง ภูมิลำเนา อ่านว่าภูมิลำเนา ข้อสาม ภูมิฐาน อ่านว่าภูมิฐาน ข้อสี่ ภูมิธรรม อ่านว่าภูมิธรรม ข้อนี้พี่อ่านตามคำพูดที่เขาให้มานะ ทีนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ถูกปะอ่านไม่ถูกต้อง น้องก็เริ่มไล่ดูเลยจากข้อหนึ่งข้อหนึ่งในโจทย์เขาอ่านว่าภูมิภาค พี่ถามว่าข้อนี้อ่านภูมิภาคถูกไหม ถูก ถูกว่าเพราะมันต้องแยกทีละอัน ภูมิภาค อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกเปล่า ถูกต้องไม่ตอบ ถูกปะที่มาดูข้อสอง ข้อสองเขาอ่านว่าภูมิลำเนา พี่ถามว่าถูกหรือผิด ผิดเพราะว่าอะไร ถ้าน้องจะอ่านว่าภูมิ น้องจะต้องอ่านว่าภูมิลำเนา แต่ถ้าน้องจะอ่านว่าภูมิน้องจะต้องเขียนว่าภูมิลำเนาถึงจะถูก ฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด ผิดถูกไหม ข้อสามล่ะ ข้อสามคือคำว่าภูมิฐานถูกไหม อืม เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าน้องจะไม่อ่านคำว่ามิ น้องก็อ่านเป็นภูมิถูกไหม ถูก ส่วนข้อสี่ภูมิธรรม ก็คือถูกถูกไหม ถ้าไม่ต้องอ่านตัวมอม้าสระอีก็ให้อ่านว่าเป็นภูมิไปเลย ก็ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสี่ข้อนี้เขาถามข้อใดอ่านไม่ถูกต้องก็คือข้อสองนั่นเอง ภูมิลำเนา เพราะว่าจริงๆแล้วมันอ่านได้สองแบบคือ ไม่อ่านว่าภูมิลำเนา ก็อ่านว่าภูมิลำเนานั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ผิดก็คือข้อสองนะคะ